สวัสดีครับแฟนรายการโดย โฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์สงมิ่งเชื้อครับวันนี้ กับผมมีความสนใจว่า แม่น้ำวังของเรากำลังเพิ่มปริมาณขึ้นมาแถวบริเวณสะพานเล็กๆข้ามจากโรงพยาบาลแวนแซนวูดเชื่อมต่อไปที่วัดเกาะวารุการามครับพอดีผมกำลังเดินมาผมก็ได้มาเจอ พี่ชายผมคนหนึ่งที่ผมเคารพนับถือมาโดยตลอดครั้งสมัย พี่ชายผมคนนี้ได้ส่งหนังสือพิมพ์ทั้งไทยรัฐเดลินิว สยามรายวันและมติชนครับผมก็เคยเป็นลูกค้าให้กับท่านคนนี้ด้วยครับ
ทุกอย่าง
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียหลังจากที่ผมเคยได้พูดคุยถึงเรื่องเหตุบ้านการเมืองก็ดีรวมถึงผมก็เป็นแฟนประจำที่รับหนังสือพิมพ์มติชนรายวันของเฮียมาโดยตลอดครั้งที่ผมยังดำรงตำแหน่งเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนที่ศาลากลางจังหวัดลำปาง ตอนนี้เห็นมาขับรถมอเตอร์ไซค์สีแดงมีตัวพ่วงโดยเป็นไอศครีมวอลเลยไม่ทราบว่า <laughs> ไอ้ตรงนี้เป็นนักต่อสู้ตัวยงเลยเนี่ยถึงผันตัวมายังไงครับส่งหนังสือพิมพ์แล้วมามาขายไอศครีมวอล
เอ่อมีพรรคพวกเขาชวนผม
อ๋อเป็นไงครับชวนแล้วเป็นไงเฮีย
ผมเห็นผมเห็นว่ามันดี เราไม่ต้องอยู่ว่างๆ
อ๋อ
ทำงานไปเรื่อยๆ อย่าไปโทษเศรษฐกิจ
โอเคครับอ๋อแต่แล้วว่าถ้าผมจะเจาะใจเฮียก็คือว่า เป็นบุคคลที่ทำงานอะไรก็ได้ที่สุจริตและมีความสุขแล้วก็สามารถที่พึ่งพาตัวเองได้โดยตลอดประมาณนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืม แล้วแล้วตอนนี้อยากจะให้แสดงทัศนะให้กับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางที่บางครั้งอาจจะ ท้อถอยในการประกอบอาชีพในยุคการแพร่เชื้อไวรัส สิบเก้า ก็ดีเศรษฐกิจตกต่ำก็ดีข้าวของยากหมากแพง ทำไมเฮียถึงดูหน้าตาแล้วสดชื่นและเกิดความปลื้มปิติตรงนี้ไม่ทราบว่าตรงนี้อยากแสดงทัศนะผ่านรายการตรงนี้สักนิดครับเฮีย
เออผมเป็นคนไม่มีความทุกข์อ่ะ
<laughs>
ผมเป็นคนไม่มีความทุกข์
เออครับสร้างยังไงครับจะให้มันสุขความสุขภายในหรือไงฮะ
เออ เออมีกินมีใช้
อ๋อ
ไม่ต้องมาก
โอ้
ที่สำคัญไม่ได้ขอใครกิน
อ๋อแสดงว่าถ้าพูดถึงเฮียแล้วการประกอบอาชีพที่สุจริตก็ถือว่าพึ่งพาตัวเองได้แล้วเป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานไม่ไม่งอมืองอเท้าว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่
ต่อสู้ฝ่าฟันมาด้วยตนเอง
ใช่ครับ
อื
ไม่ต้องไปพึ่งใคร
ม ไม่ต้องไปพึ่งใครแค่นี้ก็มีความสุข
ใช่ ทำเถอะ เคลื่อนไหวเถอะ
<laughs> โอ โอเค โอเคขอบคุณเฮียมากครับที่ได้ให้เกียรติกับรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์ส่งมิเชื้อวันนี้ ก็คงอีกเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเองก็ถือว่าเป็น บุคลากรทางการศึกษาเป็นบุคลากรทางด้านความเป็นนักพัฒนาได้มาเจอคนที่ผมนับถือแล้วก็ เฮียได้พูดยังไงอย่างนั้นเลยครับพูดแบบตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์ในเรื่องการประกอบอาชีพเราจะไปโทษอย่างอื่นไม่ได้ครับเราต้องมาหันมามองตัวเองว่าถ้าเรามีความขยันมีความ
ใช่
ภาคเพียรพยายามแล้วทำอะไรก็สามารถที่จะมีความสุขและมีรายได้ไม่ต้องพึ่งพาใคร
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่มาก
อันนี้ ฮะ
ไม่มากแต่อยู่ได้ก็พอ
ไม่มากก็อยู่ได้ครับพ่อโอ้วันนี้อดีตในฐานะผมเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษหลักพุทธธรรมเขาก็เรียกว่าเป็นเรื่องความพอดีพอเพียงรู้จักพอ
รู้จักพอ รู้จักพอ แบบในหลวงรัชกาลที่เก้านะท่านบอกว่าพระองค์ท่านบอกว่าพอ
โอเค ใช่ โอเคครับถือว่าเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงที่เฮียมีความเข้าใจ
อ่า
ผมดูเฮียแล้ว
ใช่พอ
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมในเชิงสไตล์ว่าถ้าเรามีความสุขภายในแล้วเราทำอะไรก็ได้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น
ใช่ ใช่
จนถึงวันนี้ส่งหนังสือพิมพ์ก็ยังทำอยู่
ยังทำอยู่
ยังทำอยู่แล้วก็ว่างๆก็ขับมอเตอร์ไซค์วอเที่ยวแถวนี้
ใช่ผมไปเรื่อย
<laughs> ครับวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอบคุณเฮียครับที่ได้ให้เกียรติกับอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อที่แพร่ภาพให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลำปางได้เกิดความปลื้มปิติว่ายังไงแล้วเราต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคด้วยตัวเองอย่างนี้นะครับ
ๆครับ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 
ครับขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับเฮียครับครับ
ขอบคุณครับอ่า
วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางมาเจอคนที่เป็นนักต่อสู้ตัวจริงเสียงจริงครับเป็นคนที่ส่งหนังสือพิมพ์ทั่วพื้นที่เขตเทศบาลนครลำปางเดินทางไปถึงศาลากลางจังหวัดด้วยซ้ำไปและทุกวันนี้ อาชีพดั้งเดิมนั้นก็คือเอาความรู้ไปถึงหน้าบ้านทุกท่านก็ถือว่าเป็นสื่อกลางในการให้คนได้เกิดการเรียนรู้สภาพความเคลื่อนไหวของสังคมเป็นอย่างไรบ้างก็จะต้องเสพข่าวทางด้านหนังสือพิมพ์ก็ดีแล้วมาวิเคราะห์มาวิจารณ์วิพากษ์กันต่างๆนาและวันนี้ มาขายไอติมวอลเพื่อที่จะ ให้ตัวเองนั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ยังไงแล้วขอให้ท่านได้กดแชร์เพื่อเป็นการส่งเสริมในเรื่องความอัตหิอัตโนนาโถมีอาชีพที่สุจริตไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ไม่พึ่งพาไม่เป็นภาระของคนอื่นด้วยแล้วก็ยังไงแล้วขอกดติดตามรายการโฟกัสที่ลำปางโดยอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อครับเช้าสายบ่ายเย็นครับมีทุกมิติครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ